สวัสดีค่ะวันนี้พี่อ้อมก็จะมาสอนพับจรวดที่ร่อนดีอีกแบบหนึ่งนะคะเดี๋ยวเรามาดูวิธีพับกันได้เลย มาดูวิธีพับกันเลยนะคะอันดับแรกนะคะเราก็จะพับครึ่งกระดาษทางยาวนะคะ พับเข้ามาเลย จัดส่วนมุมของกระดาษให้ตรงกันนะคะเรารีดได้เลย นี่นะคะเรากางออกนะคะขั้นตอนต่อไปนะคะเราก็จะพับครึ่งทางสั้นนะคะพับเข้ามาเลย นี่นะคะเมื่อกางออกเราก็จะได้เส้นแบบนี้นะคะแล้วขั้นตอนต่อไปนะคะเราก็จะพับด้านล่างขึ้นมานะคะให้ตรงกับเส้นแบ่งครึ่งกลางนะคะ พับเข้ามาเลย จรวดตัวนี้จะพับไม่ยากนะคะ เมื่อได้แบบนี้แล้วนะคะขั้นตอนต่อไปนะคะเราก็จะพับส่วนมุมนะคะเข้ามาค่ะ นะคะพับให้ขอบตรงนี้นะคะตรงกับเส้นแบ่งครึ่งกลางนะคะ พับเข้ามาเลย แล้วรีดได้เลยอีกข้างนึงก็ทำเหมือนกันเลยให้ขอบตรงนี้นะคะตรงกับเส้นแบ่งครึ่งกลางนะคะพับเข้ามาเลย
ยาวไปยาวไป
นี่นะคะเมื่อได้แบบนี้แล้วนะคะขั้นตอนต่อไปนะคะเราก็จะพับขอบเข้ามาอีกรอบนึงนะคะโดยให้ขอบตรงนี้นะคะตรงกับเส้นแบ่งครึ่งกลางนะคะ ตัวนี้จะพับเข้ามาให้ตรงกับเส้นแบ่งครึ่งกลางทางยาวนะคะ นี่นะคะพับเข้ามาเลย แล้วรีดกระดาษไปให้สุดขอบเลยนะคะ นี่นะคะก็จะตรงกับมุมพอดีนะคะ อีกข้างนึงก็ทำเหมือนกันเลย พับเข้ามาเลย นะคะพับเข้ามาเลยแบบนี้นะคะ นี่นะคะก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้นะคะขั้นตอนต่อไปนะคะเราก็จะพับครึ่งนะคะโดยจะประกบทั้งสองข้างเข้าหากันเลย นะคะเมื่อจัดส่วนปีกตรงกันแล้วนะคะก็รีดด้านล่างได้เลย แล้วขั้นตอนต่อไปนะคะเราก็จะพับปีกนะคะโดยจะให้ขอบด้านบนนะคะตรงกับเส้นด้านล่างนะคะ พับลงมาเลย แล้วพลิกมานะคะแล้วก็พับปีกอีกข้างหนึ่งนะคะ
เบิ่งติล่ะ
นี่นะคะเรารีดได้เลย แล้วมากางออกดูกันเลยนะคะนี่นะคะก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้นะคะและขั้นตอนสุดท้ายนะคะเราจะพับส่วนปีกขึ้นมานะคะ นี่นะคะ พับให้ตั้งฉากแบบนี้นะคะ นี่นะคะเมื่อพับเสร็จก็จัดให้ตั้งฉากแบบนี้นะคะ ก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้นะคะจรวดที่ร่อนดีอีกแบบหนึ่งนะคะวิธีการพับก็ไม่ยากเลยน้องๆก็ลองนำไปพับดูนะคะสำหรับวิดีโอนี้ก็จบเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ
สวดสวด